วันนี้เนี่ยผลร้ายที่เกิดจากระบอบกษัตริย์และผลร้ายจากไอ้รัฐบาลที่มีนายกที่กษัตริย์หนุนหลังให้มาเป็นนายกบริหารประเทศผลร้ายอันนี้มันไม่เลือกครับว่ามึงจะเป็นสลิ่มหรือว่ามึงจะเป็นพวกก้าวหน้าหรือพวกล้าหลังวันนี้หายนะเนี่ยนะมาสู่ประชาชนแต่ไอ้ครอบครัวที่สุขสบายวันนี้ยังนอนปี้ยังนอนเอากันได้อย่างสุขสบายวันนี้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตระกูลและตระกูลที่เสวยสุขอยู่ไม่ว่าประชาชนจะตายหายังไงจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วงยังไงตระกูลนั้นก็คือไอ้ตระกูลราชวงศ์จักรีนี่แหละโดยเฉพาะไอ้ตัวหัวหน้าใหญ่มันไอ้หอยร้อยจิ๋มนี่แหละมันยังสุขสบายวันนี้มันรอดแล้วนอกจากไอ้หอยแล้วในตระกูลนี้วันนี้เป็นไงครับท่านก็เห็นอยู่ไอ้ข้างน้องสาวแม่งโอ้โหได้โอกาสเลยครับรีบหาเสียงเลยรีบหาเสียงเลยวัคซีนพระราชทานเลยนี่ไง อีหาวัคซีนพระราชทานอะไรกูถามมึงหน่อยที่อีถั่วปากอ้าอีปากตูดเป็ดอีปลาทูคอหักกูถามมึงหน่อยที่อีหัวกระดอตั้งแต่สถาบันมึงด้วยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเงินภาษีใครเงินของประชาชนใช่ไหมไอ้เงินที่ไปซื้อวัคซีนมาเนี่ยมันเป็นเงินภาษีเงินประชาชนใช่ไหมไอ้สถาบันของมึงเนี่ยมึงเอางบประมาณไปกี่พันล้านกี่หมื่นล้านและวันนี้มึงยังมาบอกว่าเป็นวัคซีนพระราชทานของมึงมึงทำวัคซีนเป็นที่ไหนอีเหี้ยอีสัตว์หมามึงใช้งบประมาณปี 3-4 หมื่นล้านครอบครัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงขนาดประชาชนเนี่ยต้องกระโดดเสาไฟฟ้าตายแม่ต้องพาลูกไปฆ่าตัวตายกันเห็นแล้วมันยิ่งเศร้าสลดใจและวันนี้มึงมาชิงเวลาคนเนี่ยนะที่เขาล้มตายกันระเนระนาดเนี่ยด้วยการหาเสียงมึงดูดิไอ้เย็ดแม่มึงทำได้ยังไงมึงทำได้ยังไงถ้าเป็นเงินมึงเนี่ยนะกูจะไม่ว่าเลยแต่ไอ้นี่แม่งสถาบันที่มึงตั้งขึ้นมาทั้งมึงไปรีดไถพ่อค้าทั้งที่มึงไปรีดไถจากภาคเอกชนและทั้งงบประมาณแผ่นดินทั้งมึงตั้งมูลนิธิเอาไปสนับสนุนสถาบันมึงเพื่ออะไรเพื่อมึงจะได้มีเงินทอนเพื่อมึงจะได้แสดงบทบาทเป็นเทวดาเป็นพระมาโปรดอีห่าพวกมึงเนี่ยนะเป็นพวกอภิสิทธิ์ชนเป็นปรสิตเป็นพวกกาฝากวันนี้ขณะที่คนแม่งนะเจ็บป่วยล้มตายวันนี้มึงยังออกมาชิงเอาหน้ากันคนไทยคิดว่านี่เป็นวัคซีนของมันนะเนี่ยมันพระราชทานมาให้นะมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเลยมึงทำวัคซีนเป็นเหรอและที่สำคัญคือเอาเงินประชาชนแท้ๆและก็โน่นก็เหมือนกันไอ้หอยเจ้าของบริษัทไงสยามไบโอไซเอนซ์นั่นน่ะแอสตราเซเนกาเอาเงินประชาชนไป600 ล้านนะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยไม่เคยได้เงินจากประเทศไทยเลยนะอเมริกาบริจาคมาแล้วให้มาแล้วญี่ปุ่นเขาให้มาแล้วถามว่าไอ้หอยมึงนั่งอยู่ตรงไหนมึงเอาเงินประชาชนไปใช้ในกิจการผลิตวัคซีนของบริษัทมึงและวันนี้ไหนล่ะวัคซีนที่จะมาให้ประชาชนคนไทยไอ้เหี้ยยังมาเอาหน้าอีกวัคซีนพระราชทานอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เย็ดกับแม่ กษัตริย์หัวดอไอ้ราชวงศ์หัวดอราชวงศ์อัปรีเมื่อไหร่แม่งจะตายหากันหมดไม่รู้นี่มึงดีนะเนี่ยมึงโชคดีชิบหายเลยไม่ใช่มึงดีอะมึงเลวแต่มึงโชคดีชิบหายเลยที่มึงมาอยู่ในประเทศไทยที่คนไทยแม่งไอ้เหี้ยนะเขาขี่คออยู่เขาโขกหัวอยู่เขาถมน้ำลายรถอยู่ยังพยาฆ่าพยาฆ่าแม่งคนไทยนี่เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษจริงๆนะมันไม่เคยหลุดพ้นจากความเป็นทาสเลยนะเอาไปเป็นทาสแล้วนี่แหละต้องมาเอาจากประเทศไทยไปเป็นทาสอย่าไปเอาเลยแอฟริกาเขาเลิกทาสเขาล้มเขาลุกขึ้นมาสู้ทาสไทยวันนี้ก็คือไอ้พวกสลิมนั่นแหละขณะที่ว่าได้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาไอ้เหี้ยแม่งกลับมาก็ยังมาเป็นสลิมยังมาเป็นทาสรับใช้นอกจากอีถั่วปากอ้าอีปากตูดเป็ดอีนี่ก็เสือกมาอีกคนหนึ่งนะเนี่ยฉวยโอกาสเชียวเห็นคนออกมาด่าประยุทธ์กันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอีเนี่ย70แล้วมึง72แล้วมึงไปดึงแม่งไปดึงเหนียงดึงคางดึงสารพัดให้หน้าตึงอ่ะมึงหน้าตึงยังไงหอยมันก็เหี่ยวมึงเชื่อกูที่อีบัวอีฮาและไอคนที่โพสเนี่ยนะยังไม่บอกว่าฟ้าหญิงอีกฟ้าหญิงเหี้ยอะไรให้เรียกว่าอีบัวมึงไม่ได้ฟ้าหญิงฟ้าหญิงอะไรหรอกประเทศไทยไม่มีเป็นของประชาชนอย่าไปยอมรับแม่งแล้วไอ้พวกเฉลียก็ออกมาโพสต์กันใหญ่เลยนะฟ้าหญิงทรงถามเองยังเชื่อมั่นในรัฐบาลประยุทธ์ไหมโอ้ อีบัวมึงถามทำไมมึงถามทำไมอีบัวไอ้สัตว์มึงไปถามพ่อมึงที่อีบัวอีบัวหอยเหี่ยวมึงตึงแต่หน้าหรอกนะหอยมึงอะเหี่ยวกูรู้วันนี้กูจะด่าเช็ดเลยไอ้ราชวงศ์อัปรีเนี่ยวันนี้กูจะด่าเช็ดเลยมึงไปถามพ่อมึงดูดิไอ้ตัวเหี้ยที่มีรูปอยู่ข้างๆมึงเนี่ยไอ้ประยุทธ์เลเนี่ยมันมาได้เพราะใครไม่ใช่เพราะไอ้พ่อบอดมึงเหรอไม่ใช่เพราะไอ้ภูมิพลเหรอดังนั้นเนี่ยมึงถามเนี่ยมึงถามผิดแล้วมึงถามว่าเนี่ยยังเชื่อมั่นในรัฐบาลประยุทธ์ไหมมึงต้องถามว่ายังเชื่อมั่นในระบอบกษัตริย์ไทยไหมเพราะระบอบกษัตริย์ไทยที่แม่งล้มทักษิณล้มยิ่งลักษณ์และที่ไปเอาไอ้เหี้ยนี่มาเนี่ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยตัวระยำนี่มาเนี่ยพ่อมึงอีบัวอีบัวหอยเหี่ยวไอ้แม่เย็ดมึงมาแย่งซีนตลอดเลยกูถามมึงหน่อยดิมึงทำมาหาแดกอะไรมึงมีเงินฝากอยู่เนี่ยแม่งเป็นหมื่นล้านในบัญชีเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยขณะที่คนไทยก็ไม่มีจะแดกอ่ะอีห่าไอ้ตระกูลนี้เนี่ยนะมันอุบาทจริงๆอ่ะมันลืมไปเลยว่าวันนี้เนี่ยนะปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะไอ้พ่อมันน่ะตัวพ่อมันน่ะไอ้รอเก้าเนี่ยนะไอ้ภูมิพลเนี่ยแหละตัวเหี้ยตัวดีละที่ไปหนุนไอ้สนธิบุญยกลินล้มทักษิณหนุนไอ้สนธิลิมทองกุลไอ้แปะลิมไอ้ลิมโกเต็กกับพวกพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวล้มทักษิณและเพราะไอ้บอดเพราะไอ้ภูมิพลนี่แหละที่ไปหนุนไอ้พวกสลิมให้ออกมาล้มยิ่งลักษณ์และเพราะไอ้บอดภูมิพลนี่แหละที่หนุนหลังให้ไอ้เลไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มายึดอำนาจต่อมาก็คือไอ้น้องชายมึงอีบัวหอยเหี่ยวมึงต้องไปถามน้องชายมึงไอ้สัตว์มึงไปถามไอ้วชิราลงกรณ์ไอ้ร้อยจิ๋มน้องชายมึงอะไอ้ควยหุนโคอะมึงจำได้ไหมไปทำหน้ามาเหมือนหน้าเกาหลีแม่งดาราเกาหลีหน้ามาหน้าเช้งวับมาเนี่ยนะเปลี่ยนชื่อไปไอ้ควยหุนโคอะมึงไปถามไอ้ควยหุนโคดู และมึงอย่ามาทำเป็นว่ามึงไม่รู้เรื่องทั้งหมดในประเทศไทยที่ชิบหายกันทั้งประเทศวันนี้แทบจะไม่มีอะไรเหลือรวมกระทั่งประชาชนล้มตายเป็นใบไม้ร่วงเนี่ยเพราะโคตรพ่อโคตรแม่เพราะตระกูลของมึงทั้งนั้นอีสัตว์กูว่ามันไม่ทันตายละกูว่ากูด่ามันมากๆเดี๋ยวกูแม่งประหลอดแตกตายซะก่อน